นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม คณะครูอาจารย์ลูกหลานนักเรียน โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง ค่ะขอใช้เวลาสักนิดนึง เพื่อทำความเข้าใจ ในการเป็นอยู่ในการปฏิบัติ เพราะว่าเราอยู่ร่วมกัน ทั้งพระคุณเจ้า ทั้งคุณยายคุณแม่ชี พ่อขาวแม่ขาว แล้ววันนี้ก็มีลูกหลานนักเรียน ในเขตตำบลหนองบัวดง โดยท่านผอ.วิชัย ของคณะครูอาจารย์ ได้นำพาลูกหลานเข้ามาอบรม คุณธรรมจริยธรรม จะเรียกว่า มีทุกรุ่น ตั้งแต่ลูกหลาน จนถึงพระคุณเจ้า จนถึงแม่ขาวแม่ชีผู้เฒ่าผู้แก่ อันนี้เราก็ อยู่ร่วมกัน ในการอยู่ร่วมกันเนี่ย เราก็ต้องมีระเบียบ เราก็ต้องมีกฎมีกติกา อันนี้ทุกสังคม จะเป็นสังคมในสังคมศาสนา พระสงฆ์ก็จะมีพระวินัย ที่เหมือนกับเป็น กฎหมายก็ว่าได้ เป็น ระเบียบ ที่เราจะต้อง รักษา ในพระวินัยเนี่ยก็มีพระธรรม คือมีคำสั่งสอนอยู่ในนั้นด้วย มีการละบาปอยู่ในนั้นด้วย มีการทำความดีให้เกิดขึ้น แล้วก็มีการขัดเกลา เพื่อให้เราเกิดความบริสุทธิ์ที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น พระสงฆ์นี่ก็เลยต้อง ต้องมีกฎมีระเบียบมีพระวินัย จะเรียกง่ายๆว่ามีกรอบ มีคำพูดครูบาอาจารย์ท่านให้สติว่า พระดีนี่ต้องอยู่ในกรอบ เปรียบเทียบเหมือนพระเครื่อง ถ้าพระเครื่องรุ่นไหนที่ว่า ดีๆที่เขามีความเชื่อว่า ศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าขลัง หรือว่าเป็นของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ เขาก็จะเอาไปเข้ากรอบ ไปเข้ากรอบทองไป เข้ากรอบดีๆแล้วก็รักษาดีๆ เพราะอะไร เพราะว่าผ้าดี ก็จะมีกรอบ เป็นเครื่องประดับเป็นเครื่องให้ เหมือนกับป้องกัน ไม่ให้มีอะไรมาโดน ป้องกันที่จะให้แบบดีที่สุด จึงมีคำพูดว่าพระดี ต้องมีกรอบ หรือว่าพระดีต้องอยู่ในกรอบ กรอบนั้นก็คือพระธรรมวินัย ถ้าพระเราไม่ได้อยู่ในพระธรรมวินัย ไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบ พระเราก็อาจจะล่วงเกิน ไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไปทำอะไรที่ไม่ดี ทำให้เกิดความเสียหาย และสิ่งเหล่านั้นก็จะทำให้ตนเอง เดือดร้อนด้วยเสียหายด้วย ทั้งศาสนาทั้งผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็เดือดร้อนด้วย เสียหายด้วยก็มีเพราะอะไร เพราะเราไม่มีกรอบหรือว่าไม่ได้อยู่ในกรอบ ของพระธรรมวินัย แต่ว่าการอยู่ในกรอบเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องที่ต้องฝืนเด้ เพราะว่ากิเลสเราเนี่ย มันจะพาเราไปทำตามใจเรา คือตามใจเราที่อยาก ไปทำอะไรที่อยู่ใน กามคุณ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรส สัมผัสหรือว่าตามอำนาจของกิเลส ที่เรามีความโลภ มีความโกรธมีความหลง มันก็จะต้องสู้กัน สู้กันระหว่าง คุณธรรมกับ มาร หรือว่าความดีกับความชั่ว ถ้าเรามีความดีมาก หรือว่ามีความเข้มแข็งมาก อยู่ในระเบียบวินัย อยู่ในกฎ กิเลสหรือว่ามารสิ่งเหล่านั้นก็จะไม่สามารถที่จะเข้ามาแบบแทรกแซงทำร้ายทำลาย ทำให้เราเสียหายได้เพราะ เราแบบมีกรอบดี หรือว่าอยู่ในพระวินัยอยู่ในกฎระเบียบดี สิ่งเหล่านั้นก็ทำลายเราไม่ได้ อันนี้เราก็จะต้องมองให้เห็นคุณ ของกฎระเบียบ ของพระวินัย หรือว่าสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติ ซึ่งบางครั้งมันฝืนนะ มันฝืนจิตฝืนใจคนเราเนี่ยไม่อยากให้ใครมาบังคับ ไม่อยากให้ใครมากำหนดกฎเกณฑ์ เพราะว่าบางทีมันไม่ถูกใจเรา แต่ว่าคนที่ได้ดีนะ เพราะว่า มีกฎระเบียบ หรือว่าถูก ให้เราแบบ มี ความเข้มแข็งอดทนฝึกฝน ฝืนจิตฝืนใจ จะว่าบังคับ ก็ใช่ แต่ว่าก็อยู่ในพื้นฐานของความพอใจหรือว่า ต้องยอมรับกันได้ อย่างพวกเราก็ดีลูกหลาน ถ้าเราไม่มีระเบียบวินัย นั่งไม่เป็นระเบียบ หรือว่าอยู่ไม่เป็นระเบียบ เราก็จะกลายเป็นคนที่แบบทำให้เกิดความวุ่นวายทำให้เกิดความไม่เรียบร้อย ไปมาก็ทำให้เกิด ปัญหา ฉะนั้นเรามาวัดนี่เราก็มาวัดจริงๆเด้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม วันนี้เราจะได้วัดว่านักเรียนหนองบัวดงเนี่ย เรียบร้อยไหม โรงเรียนหนองบัวดงเนี่ย มีความ ตั้งใจไหม ถ้าเราเรียบร้อย เราก็ ถือว่ารักษา ระเบียบวินัย แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ รักษาหน้าเนี่ยนะ เรามองดูท่านผอ.เนี่ย ถ้าเราแบบ สงสารท่านผอ.นี่ หรือว่าสงสารคุณครูนี่ เราจะต้องไม่ดื้อ เราจะต้องไม่ เกเรเราจะต้องเรียบร้อย เพราะว่าถ้าเราพากันแบบ เสียงดังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ตั้งใจอบรม คนที่จะอายเราอาจจะไม่อายหรอก แต่ว่าคนที่จะอายคือใคร ท่านผอ.คุณครูนี่ ก็จะอาย ก็จะอายว่าโอ้นักเรียนหนองบัวดงนี่โอ้ยขี้ลายแห้ง ดื้อแห้ง บอกยากสอนก็ยากเสียงก็ดัง นั่งก็บ่เรียบร้อยเอายืดตรงๆขึ้น นักเรียนหนองบัวดงนี่โอ้ย เมื่อยนำ ขนาดมาวัดสองมือก็ โอ้ย ว่ามันเอาลิงมานำหรือว่าเอา ข่างมานำ เดี๋ยวก็แล่นหัวซักหัวขวมเดี๋ยวก็ยิบโน่นยิบนี่เดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นจังซี่ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเป็นอย่างนี้เนี่ย ใครที่จะอายหรือไม่ ท่านผอ. คุณครูก็จะอาย แล้วก็จะเป็นอะไรให้แบบเนี่ย พระก็จะดูแม่ชีก็จะดูเลยทีนี้ ฉะนั้นถ้าพวกเราไม่อยากให้ท่านผอ.ต้องแบบ อายหรือว่า อะไรที่มันไม่ดี เราต้องทำยังไงเรา เราจึงต้องมีระเบียบ อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบ เรียบร้อย ครูบาอาจารย์ก็จะชื่นชม ถ้าสมมติว่านักเรียนโรงเรียนหนองบัวดงมาอยู่ เรียบร้อยดีงาม พระอาจารย์ก็จะชื่นชมโอ้ โรงเรียนหนองบัวดงนี่นักเรียนเรียบร้อยดีมาก คุณครูก็โอ้ตั้งใจ โอ้ น่าชื่นชม ทั้งท่านผอ.ด้วยทั้งคณะครูด้วยลูกหลานนักเรียนด้วย เรียบร้อยเรียบร้อย น่ารัก น่าชื่นชมน่าอนุโมทนา เยี่ยมจริงๆภาษา เยี่ยมจริงๆให้แบบ โบแดงไปเลย หรือว่าให้แบบ สุดยอด อันนี้เราจะให้ครูบาอาจารย์ชื่นชม ให้ครูบาอาจารย์ยกย่อง หรือว่าจะให้ ครูบาอาจารย์ตำหนิหรือว่าให้ครูบาอาจารย์ พูดว่าด่าหรือว่าอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้ท่านผอ.อายคณะครูอาย โอ้มาโรงเรียนอาจารย์ให้วิทยากรเอารถมาขนกลับไปเลยเด้ นี่อย่างมันดื้อโพด วิทยากรเอาบ่อยู่คู่กับมึนบ่คู่เฮ็ดจังได๋บัดนี้โอ้ยเห็นได้เอารถมาขนกลับไปเลยแล้ว อันนี้ไม่ต้องไปเอารถมาอยู่ที่นี่มีรถเลย ดื้อก็ ไล่ขึ้นรถ ขนกลับโรงเรียนขนกลับบ้านไปเลย เราอาจจะคิดว่าโอ้ยก็สบายแล้วผมก็บ่อยากมาไปใดเด้ ให้ผมกลับผมให้สิดีใจ มันไม่ใช่แค่นั้นแล้วเนี่ย เขาอาจจะเอาไปพูดเอาไปว่าอะไรต่างๆฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้องมีกฎมีระเบียบ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยเป็นพื้นฐาน ถ้าคนเราไม่มีระเบียบวินัย คนเราแบบไม่รู้จักสำรวมระวัง เราก็จะกลายเป็นบุคคลที่แบบ ไม่มีความ เข้มแข็งไม่มีความอดทนเพราะมันเอาแต่ใจตนเอง ไปมาการที่จะไปเรียนไปศึกษาพัฒนาชีวิตให้เจริญขึ้นไปเรื่อยๆ หรือว่าได้รับการยอมรับ หรือว่าสามารถที่จะนำพาตนเองให้ประสบความสำเร็จนี่มันก็จะเป็นเรื่องยากไปกว่านั้น ฉะนั้นถ้าเรามีพื้นฐานดีเรียบร้อยตั้งใจ ในการเรียนในการอบรมในการศึกษาพัฒนา เราก็จะได้โอกาส เวลาอนาคตข้างหน้า เราก็จะมีพื้นฐานความเข้มแข็งมีพื้นฐานความอดทน เวลาได้รับการฝึกฝนอะไรที่แบบหนักๆดีๆ เพราะว่าการที่เราจะได้ดีเนี่ย มันจะต้องมีความอดทน การที่เราจะเจริญเนี่ยมันจะต้องมีความเข้มแข็ง มันจึงจะสามารถนำตนฟันฝ่าความทุกข์ปัญหาอุปสรรค หรือว่าเครื่องขวางกั้น ถ้าเราเข้มแข็งถ้าเราอดทนเราก็จะสามารถนำตนไปสู่ความสำเร็จนำตนไปสู่ความเจริญได้ ตรงกันข้ามกัน ถ้าเราอ่อนแอ ถ้าเราไม่มีระเบียบ เราก็จะไม่สามารถ ต่อสู้กับความทุกข์ต่อสู้กับอุปสรรคต่อสู้กับปัญหาได้ ไปมาเราก็จะพ่ายแพ้ ไปมาเราก็จะล้มเหลว ไปมาเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะพึ่งตนเองได้ อันนี้ว่าจะเป็นพระก็ดีเป็นนักปฏิบัติก็ดี ถ้าเราไม่ได้ฝึกตนให้เกิดความเข้มแข็งอดทน ไม่ได้ฝึกตนให้มีความแบบ หนักแน่น สามารถที่จะทนต่อความทุกข์ทนต่อปัญหาอุปสรรคได้ ความเจริญทางธรรมก็จะเป็นอะไรที่แบบ ไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้หรือเกิดขึ้นได้ยาก แต่ถ้าเราฝึกตนเองให้อดทนเข้มแข็ง เราก็สามารถที่จะนำตน ให้เอาชนะความทุกข์หรือว่านำตนไปสู่ความสำเร็จความเจริญได้ทางโลกก็เหมือนกันทางธรรมก็เหมือนกันอันนี้ฝากลูกหลานไว้นะในเวลาสั้นๆ ก็ขออนุโมทนา กับท่านทั้งหลาย ไม่ว่าพระคุณเจ้าก็ดีญาติโยมก็ดีโดยเฉพาะท่านผอ.วิชัย โดยความคุ้นเคยเคารพนับถือ ได้อยู่ได้ช่วยได้ อะไรหลายอย่างตั้งแต่เป็นผอ.โรงเรียนบ้านกีกิ้ง พัฒนานำพาลูกหลาน อะไรหลายอย่างจน เป็นเกียรติประวัติเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับของส่วนการศึกษาและก็ชุมชนชาวบ้าน อาจารย์ก็ดีใจ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ทางราชการการโยกย้ายก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ดีใจกับท่านที่ได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ตำแหน่ง และก็ได้กลับไปบ้านเกิดไปตอบแทน บ้านเกิดให้ได้พัฒนาลูกหลาน ให้ได้ความรู้จะได้เป็นผู้ที่เป็นอนาคตเป็นความหวังของชุมชนของบ้านเมือง ที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อไปขออนุโมทนากับคณะครูอาจารย์แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกหลาน มาอยู่วัดมันไม่เหมือนอยู่โรงเรียนอยู่วัดไม่เหมือนอยู่บ้าน เราก็ต้องนั่งอย่างนี้แล้วเนี่ยต้องอดต้องทนนะ คนเราจะสำเร็จได้เจริญได้ต้องผ่านการฝึก ต้องผ่านการศึกษาต้องผ่านการเรียนรู้ จึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ ไม่มีใครประสบความสำเร็จด้วยความอ่อนแอ ด้วยความไม่มีระเบียบวินัย ด้วยความไม่ตั้งใจ มีแต่คนที่จะนำพาตนเองไปสู่ความล้มเหลวนำไปสู่ความ ผิดหวังนำไปสู่ความอ่อนแอที่จะทำให้ตนเองแบบ ลำบากแล้วก็ทำให้ตนเองต้องเป็นภาระของคนอื่น ถ้าเราไม่เอาความเข้มแข็งไม่เอาความอดทนมาใช้ต่อไปเราก็จะต้องลำบากยิ่งกว่านี้ เหนื่อยยิ่งกว่านี้ทุกข์ยิ่งกว่านี้ฉะนั้นลูกหลานต้องเอาความอดทน เอาความเข้มแข็งเอาความตั้งใจมาใช้ให้เต็มที่เต็มกำลัง ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ เตรียมตรวจน้ำรับพร ลูกหลานพนมมือไว้ ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา เย ติโย ตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเต ภวะ วันตรายโยสุขี ที คายุโก ภาวะอภิวันทนาสิ เลสเนจัง ยิโน จัตตารโอ ธรรมาวันตันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอายุโต ว
ว
รันโต
รันโต
ติโร วันนะโต
ปฏิมานันโน
สุขัสสะทา
สุ
ธรรมิ ทาวิ สุขังโส อธิคันชันติอายุ อัตตวาภรังวัน สุขันจะปฏิภาณโท ทีฆายุยาสวาโหติยาทายาทุปปัสสติ ติภวตุสัพพมัง อันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทธาโส ทิภวะตุเตมภวตุสัพพมังคารังรา อันตุสัพพเทวตา สัพพ มานุภาเว นัสทธาโส ทิภวะตุเตมภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโส ทิ